Hello, I'm from Cambodia. First time in Japan. This is
สาวเขมรขึ้นรถไฟฟ้าที่ประเทศญี่ปุ่น ถือธงชาติเขมร แต่งชุดเขมร แล้วเดินไปถามชาวญี่ปุ่นว่า ฉันสวยไหม โดนผู้ชายนะครับ หรือพลเมืองคนญี่ปุ่นในรถไฟตอบกลับว่า น่ารำคาญ สาวเขมรคนนี้ถึงกับหงายหลังเลยครับทุกคนนะ โอ้โห ทุกคน นี่คือมารยาททางสังคมของคนเขมรเหรอ ไปถามคนญี่ปุ่นบอกว่าฉันสวยไหม โดนญี่ปุ่นตอบกลับถึงกับหน้าเสียเลยนะครับ นะ ญี่ปุ่นนะครับ มารยาททางสังคมเขาดีมากเลยนะ ขึ้นไปรถนะครับ ไปถ่ายรูป ไปพูดจาแหกปากโวยวาย มันไม่ได้ครับนะ ไม่ว่าแต่ญี่ปุ่นหรือประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ คนไทยนะครับ เขาถือมากเลยนะ มารยาททางสังคม คนไทยทุกวันนี้ไปดูได้เลยครับ รถไฟฟ้าทุกสายทุกประตูนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นรถไฟฟ้า ขึ้นรถเมล์ครับ คนไทยนะครับ มารยาทดีนะครับนะ การมีระเบียบวินัยนะครับ สูง เวลาเขาจะขึ้นรถไฟฟ้านะครับ คนไทยนะครับ เขาจะให้คนที่อยู่บนรถลงมาก่อนนะครับ ชาวไทยจะไม่ยืนขวางหน้าหรือว่าขวางทางประตูสำหรับผู้โดยสารที่จะลงมานะครับ นี่คือมารยาททางสังคมของประเทศไทย คนเขมรนะครับ คือน่าอายมากครับ ไปเที่ยวประเทศเขายังถือหน้าถือตาไปถามเขาว่าฉันสวยไหมนะ คนญี่ปุ่นเขาก็ตอบกลับดิครับ อยู่ๆ เดินไปถามเขาแบบหน้าด้านๆ ครับ ไม่ใช่ครับเนาะ พูดแบบนี้มันไม่ได้ครับนะ อยู่ๆ ก็ไปถามเขาแบบนั้นนะครับนะ อยู่ไทยนะครับนะ ประเทศไทยนะครับ สังเกตดูได้เลยครับ เวลาเราจะขึ้นรถไฟฟ้านะครับ หรือว่านั่งอยู่ในรถไฟฟ้านี่ คนไทยนะครับจะมีระเบียบวินัยมากนะ คนไทยเวลาขึ้นไปปุ๊บนี่เขาจะนั่งนะครับ เขาจะเล่นโทรศัพท์ เขาจะไม่คุยกัน เขาจะไม่แหกปากโวยวาย นี่คือมารยาททางสังคมของคนไทยนะครับ คนไทยเขาไปไกลแล้วนะครับ อันนี้โอ้โห ทุกคนนะ น่าอายมากครับทุกคน เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆ กันว่า สาวเขมรคนนี้เขาว่ายังไง และเขาถามคนญี่ปุ่น และโดนคนญี่ปุ่นตอบกลับยังไง เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆ กัน
Hello, I'm from Cambodia. First time in Japan. This is our flag. Beautiful, yes?
あ、いいですね。ちょっとうるさいな。
Sorry, I just want to share.
เห็นไหมครับ โดนเขาพูดเลยนะครับ ตัวเองรีบ sorry ขอโทษเลยครับนะ โอ้โห ทุกคนนะ มารยาททางสังคมเขมรไม่มีเลยครับนะ อยู่ๆ ไปถามคนญี่ปุ่น เขาตอบกลับหน้าเสียเลยนะครับ เธอถึงขั้นบอกว่า sorry นะครับ ธงชาติเขมรจะเอาขึ้นไปทำไมครับนะ เอาขึ้นไปทำไมบนรถ ไปประเทศไหนก็สร้างแต่ความเสื่อมเสีย สร้างความวุ่นวายให้กับประเทศอื่นเขานะ ใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นไปนะครับ ธงชาตินี่มันเป็นอะไรกับธงชาตินะ กลัวเขาไม่รู้เหรอครับนะ กลัวเขาไม่รู้เหรอว่าเป็นคนเขมร หน้าก็เขมรอยู่แล้วนะครับนะ หน้าก็เป็นคนเขมรอยู่แล้ว ยังจะกลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นคนเขมรอีก โอ้โห ทุกคนนะ หน้าแตกครับเนาะ อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ เสนอหน้าถือธงชาติขึ้นไปนะครับ อัดคลิป คิดว่าจะได้คลิปสวยๆ คิดว่าจะได้คลิปดีๆ นะครับนะ มาลงโซเชียล มาอ้างนะ แล้วก็มาโอดชาวไทยว่าคนญี่ปุ่นบอกว่าชาวเขมรหน้าตาดีน่ารัก ที่ไหนได้ โดนเขาตอบกลับว่ารำคาญครับนะ เขารำคาญนะครับ ขึ้นไปแหกปากโวยวายยังไม่พอนะครับ ยังกล้าเสนอหน้าไปถามเขาอีกนะ แล้วก็ธงชาตินี่มันเป็นอะไรเนาะ จะไปเชียร์ซีเกมเหรอ ไม่ใช่ไปดูฟุตบอลซีเกมนะ ถึงจะจับธงชาติเข้าไปได้เนาะ มาโชว์ธงชาติแบบนี้นะ ขึ้นรถไฟฟ้าที่ไทยนะครับนะ ระวังหน้าแหกนะครับ <laughs> นะ ทุกคน มารยาททางสังคมประเทศไทยนะ นี่แหละนะ ทุกคน อยู่ประเทศไทยนะครับ เขาจะดีมากเลยครับ ขยงขยะนี่ รถไฟฟ้านี่ คนขึ้นจนแน่นปักนะครับ หนึ่งนะครับ ประเทศไทยมารยาททางสังคมดีนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้านะครับ เขาห้ามกินนะครับนะ ห้ามทานอาหาร คนไทยเขาก็จะไม่แหกกฎนะ ชาวไทยเขาก็จะไม่สร้างความนะครับ รำคาญให้กับคนที่นั่งด้วยกันนะครับ นี่คือประเทศไทยนะครับ นี่แหละผมต้องบอกว่าเขมรเอาอะไรมาเปรียบเทียบกับไทยนะครับ เอาอะไรมาแข่งกับไทย อยู่ๆ นี่หาว่าไทยนะครับไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ หาว่าไทยสู้เขมรไม่ได้ เนาะ ก็หลงตัวเองไปวันๆ เหมือนตาลุงคนก่อนบอกว่าประเทศไทยนะครับเนาะ สู้คนเขมรไม่ได้นะครับ ประเทศเขมรเขาพัฒนาร่ำรวยแล้วนะครับ การศึกษาดี โอ้โห ทุกคน พูดมาได้ยังไง บอกว่าประเทศตัวเองการศึกษาดี มีมารยาทนะครับ ดูครับ ดูทำนะครับ ไปประเทศญี่ปุ่นยังสร้างความ อับอายให้กับประเทศเขานะครับ อยู่ๆ ก็เสนอหน้าไปถามเขา โอ้โห ทุกคนหน้าแตกไปครับ เจอสาวญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นบอกว่าน่ารำคาญนะครับ นะ เป็นใครใครไม่รำคาญอะ ขึ้นไปแหกปากโวยวายอยู่คนเดียวนะ คนญี่ปุ่นเขาจะยืนนิ่งเล่นโทรศัพท์ใครโทรศัพท์มันนะครับ มารยาททางสังคมทุกประเทศต้องมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนลาวนะครับ คนพม่า คนเวียดนามนะครับ เข้ามาอยู่ในประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ มารยาททางสังคมเราต้องมีนะครับ เราต้องดูนะครับ ดูประชาชนคนไทยเป็นหลักนะครับ นะ ถ้าไม่เป็นก็ต้องดูคนอื่นว่าเวลาขึ้นรถนะครับ นะ ใช้บริการเกี่ยวกับสาธารณะ เราต้องดูว่าประชาชนพลเมืองเขาอยู่แบบไหน เราต้องทำพฤติกรรมยังไงนะครับ ถ้าเขาขึ้นมาไม่คุยไม่แหกปากโวยวาย เราก็อย่าทำนะครับ ไม่ใช่ขึ้นมานี่เปิดเพลงเสียงดังอื้ออาอื้ออานี่ไม่ได้ครับนะ คนไทยเขาถือเรื่องมารยาทนะครับ นะ นี่ชาวกัมพูชานี่มารยาททางสังคมเขายังไม่มี เพราะประเทศเขายังด้อยพัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเปรียบเทียบกับไทยนะครับ เนาะ แค่นี้ยังไม่ผ่านอ่ะ คิดเอาทุกคน